ประโยคสนทนาภาษาอังกฤษ เน้นพูดในชีวิตจริง EP 3 ก็ไปดูฝากกดใจและกดติดตามให้กับช่องของเราด้วยนะครับ แล้วทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลย จะรออ่านทุกคอมเมนต์นะครับ Without it, I see no future. Without it, I see no future. ถ้าไม่มีมัน ฉันก็มองไม่เห็นอนาคตหรอก Make sense. Make sense. เข้าท่าดีเนี่ย I don't know where you guys wrote in from. I don't know where you guys wrote in from. ฉันไม่รู้ว่าพวกคุณมาจากไหน If you don't like it, you can just move along. If you don't like it, you can just move along. ถ้าคุณไม่ถูกใจคุณก็ไปตามทางของคุณเลยไป Are we clear? Are we clear? เคลียร์ไหม เข้าใจเปล่า We're absolutely clear. We are absolutely clear. เข้าใจแจ่มแจ้งเลยครับ Sure thing. Sure thing. แน่นอน Alright. Alright. เอาล่ะ Let's call it a day. Let's call it a day. วันนี้พอแค่นี้ก่อน Give him a rest หรือ give her a rest. Him ในที่นี้นะครับ แปลว่าเขาใช้กับผู้ชายและ her แปลว่าหล่อนใช้กับผู้หญิง เพราะงั้นประโยคนี้จะแปลว่าให้เขาพักผ่อนสักหน่อย What's up, dude? What's up, dude? ว่าไงวะมึง ว่าไงวะเพื่อน Get some coffee? Get some coffee? กาแฟสักหน่อยไหมวะ เออ It's a little early. เออ It's a little early. เออ มันเร็วไปหน่อยนะ ยังเช้าอยู่เลย I got to get out of here. I got to get out of here. ต้องออกไปจากที่นี่แล้ว I think I'm gonna lose it. I think I'm gonna lose it. ฉันว่าฉันจะเป็นบ้าอยู่ละ Sounds like somebody's got a case of the Mondays. Sounds like somebody's got a case of Mondays. ฟังดูเหมือนว่าจะมีคนเป็นโรคเกลียดวันจันทร์แฮะ I just can't seem to get motivated. I just can't seem to get motivated. ช่วงนี้ฉันแค่ไม่มีกำลังใจนะ I just don't know what to do. I just don't know what to do. ฉันแค่ไม่รู้ว่าต้องทำยังไง blah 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 ก็อย่างที่เห็นนั่นแหละ I'm burnt out. I'm burnt out. ฉันหมดไฟแล้ว ไม่มีแรงจะทำอะไรแล้ว เป็นยังไงบ้างครับกับวิดีโอสอนภาษาอังกฤษคลิปนี้ ผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ ถ้าเกิดว่ามีอะไรอยากจะบอกเราก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลย และสุดท้ายนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนสามารถพูดภาษาอังกฤษได้คล่องและก็ได้เก่งตามที่ทุกคนตั้งใจไว้เลยสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ